3 โลโอ้โหแล้วหนูซื้ออาหารหมาที่เป็นกระสอบกระสอบ
จุกจุก ไม่เป็นไรค่ะเพื่ออนาคตของน้องหมาน้องแมว
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อสิ่งที่ดีสำหรับสัตว์เลี้ยงหนูทำได้
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเออ
เล่าให้ฟังบ้าง ตอนทำคาเฟ่หมา
เออ
ค่าใช้จ่ายเยอะมาก สูบเงินจนไม่รู้จะสูบยังไงใช้คำว่าโดนสูบเงิน สูบเงินค่าเช่า สูบเงินค่าเลี้ยงดูสูบเงิน แล้วอาหารต้องกินแบบพรีเมียมแบบสุดๆ โดยที่ไม่ได้แคร์แล้วไม่ได้นั่งดูด้วยว่า อาหารที่เราซื้อแพงอ่ะ มีประโยชน์กับสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า
เออ
นึกออกไหมเห็นว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อน จนลืมมองว่าแบบเฮ้ยส่วนผสมต่างๆอะไรเงี้ยมันทีมันอันตรายกับสัตว์เลี้ยงเราด้วยซ้ำอย่างที่หนูบอกว่าอยู่ดีรู้ตัวอีกทีหมามันนิ้วก้อนเบ้อเร่ออย่างเงี้ยนึกออกปะโดยที่แบบไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
แล้วช่องอาหารหรือน้ำเป็นอาหารเป็นกรองหมดนะคะ ไม่ได้มากินน้ำก๊อกนะ สัตว์เลี้ยงที่บ้านไม่นะคะแม้กระทั่งอีจังอย่างเงี้ยลิงก็น้ำกรองน้ำคนมนุษย์กิน
อืม
ซื้อเครื่องกรองน้ำให้เฉพาะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ รักษาทีนึงหนักมากพี่ปู
จริง
คือเงินหมดไปกับอะไร แต่ก่อนคือหมดไปกับสัตว์เลี้ยงสุดๆ
สุด
บุ๋มเรียกได้ว่าสูบอ่ะ
ใช้คำว่าสูบ
กำไรบ้างไหมอยากรู้ทำร้านทำคาเฟ่
ไม่เคยเลย ไม่เคยมีกำไรด้วย
ควักเนื้อทุกเดือน
ทุกเดือนไม่ได้บอกว่าหากินกับสัตว์ด้วยโดนโกงด้วยเยอะแยะไปหมด
ทุกเดือน เออ เอาสิ
คือจะมาบอกว่าหากินกับสัตว์ไม่ค่ะ
ก็ไม่ได้
แต่ว่าเอาบุญจากสัตว์อาจจะใช่
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องน่ารั
มาแล้วมาแล้ว
กทำไมเป็ดน่ารักล่ะลูก ชอบเป็ดมากเลยอ่ะ
คนสวยของแม่
คือเป็ดอะคือสุดๆของที่สุดของแมวเลยอะ
คืออยากได้แบบเนี้ย
แมวบ้านหนูยังไม่นิ่งขนาดนี้
หนูมีตัวไหนที่นิ่งแบบนี้บ้าง
ไม่นี่มันถีบหนูทุกวันอันนี้เขาร้องอยู่แต่เขาไม่ถีบเห็นปะ
เออ
เขานั่งนิ่งมันยังโมโหมันยังกัดคืน
เป็นไตเอเมเดิมวันนี้ 30,000 กว่าแล้วใช่ มันไม่ใช่เรื่องเล่น
โอ้ยน่ารักเกินนะคะลูกสาว
คือถ้าเอาจริงๆถ้าเจได้แบบเนี้ยเจก็เลี้ยงนะแมวแต่ว่ากลัวที่ได้มามันจะไม่เป็นอย่างเงี้ยสิกัน
มันไม่ได้เสมอไปนะพี่ปู
ไม่หรอก
ก็เห็นบ้านกันแต่ละตัวคือไม่กล้าเลี้ยงเลยอ่ะ
แต่ล่าสุดหนูเห็นนะมีตัวหนึ่งสามสีเหมือนกันแล้วน่ารักมากเหมือนไอ้เป็ดแต่ว่ามีสามขา แบบถ้าไม่ติดไว้เป็ดชอบลูกคนเดียวนั้นโดนแล้วตัวนั้นอะ เป๊ะเลยสเปคเลยพวกแมวพิการนะเป๊ะมาก
ชอบเป็นลูกคนเดียว เห็นแมวพิการไม่ได้คือสเปคเลย
สเปค
จริงแมวมันไม่ค่อยชอบให้ฟัด ถ้าฟัดอะมันจะไม่ค่อยเข้าหา
ไม่จริงอ่ะเนี่ย
ใช่ไหมมันจะหนี
เวลาเด็กเข้าบ้านแบบไม่
น้องน้องอ่ะ อุ้ยน้องกิน
เป็ดกินดิเป็ดกิน
เฮ้ยหนูมันอาหารอะไรอ่ะ
น้องเป็ดมัมมัม
มัมมัม
มัมมัมเก่งมาก
มัมมัม good girl good girl
บาย
ไม่แล้วเป็ดอะมันเป็นอะไรรู้ป่ะตกใจก็วิ่งไปกินอาหาร
เก่งมาก หรอ
โมโหก็วิ่งไปกินอาหาร เดินอยู่เฉยๆก็วิ่งไปกินอาหาร เห็นคนไปกินข้าวเลยคนเข้าครัวก็ไปกินอาหาร คือเป็นนิสัยอย่างเงี้ยแม่ลูกกินอาหารตลอดเวลา
อร่อย
แล้วสูตรไก่งวง3 โลหนูเห็นเลยอีก2 อันเหลือจริงหรือเปล่าหนูได้กดทีเดียวให้มันจบ
คือ
โอเคมาต่อแมวไม่รู้จะเลือกซื้อแบบไหนชนิดไหนให้แมวลองเข้าไปอ่านดูใน
ลูกค้า VIP วันนี้คือแก้มบุ๋ม
สินค้า อ่ะจริงก็จริง
จบ
ก็จริง
ซื้อเพิ่มอีก1,000 กว่าบาทยังได้ของตั้งเยอะฉันซื้อขนมอ่ะ
ใช่วันนี้เขามีของแบบสมนาคุณให้ด้วยนะคะ
หนูซื้อไอ้ที่บำรุงภูมิกับกระดูกอะอย่างละ5
ขนมแหละ
ถุง จบ
เพราะว่าวันนี้อย่างเขาลดให้เราประมาณ15
โบนิโต้ นั่นแหละมันก็คือจะแล้วแต่สูตรละกันใครที่เลี้ยงแมวประเภทไหนก็ลองอ่านรายละเอียดได้เลยนะคะว่าอยากได้ประเภทไหนอะลองดู
อ่ะ ซื้ออาหาร20 โลแกะไปอีก3อีก1แล้วก็ขนมอีก10 ถุง
โอ้โห
ไม่ยังไงหนูได้ใช้อยู่แล้วหนูไม่ซีเรียสเลย
VIP จริง
ต้องซื้อ
ของแถมของแถม
แถมวันนี้เยอะมากอะไร
ไหน
ใช่
วันนี้มีของ
บอกให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
วันนี้นะคะมันไม่เชื่อว่ามันน่ากินขนาดไหนดู
อ่ะหนูไม่เชื่อ แล้วหอมมาก
หันไปเลยนี่หันไปนะดูดิ
แล้วเคี้ยวง่ายเพราะว่าอย่างของหมาหนูว่าฟันบางทีก็ไม่ค่อยดีแล้วแปลกๆนี่อะ เขาชอบกันมากๆคุณแม่ ขนมเนี่ย Dog Enjoy อันเนี้ย รส ถ้าแบบบำรุงเรื่องข้อมันจะเป็นรูปกระดูกป่ะใช่ไหมฝากพี่ฝากหนูใช่ไหมใช่เป็นรูปกระดูก
ใช่อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะเป็นลูกกระดูก
อันนี้
แล้วก็ภูมิคุ้มกันจะเป็นรูปหัวใจเป็นรูปหัวใจ
ขน แล้วภูมิอ่ะ เอาเหรอไหนอ่ะ
เมื่อกี้หนูก็ให้น้องอยู่ไหนแล้ววะ ไอ้ไม่ใช่อยู่ไหน
แมวเฟอร์เฟคต้าเกรนฟรีเลย
ฮะ
รุ่น1 กิโลเลย
อ้าว
พี่ผมไม่รู้
นี่
พี่ผมไม่รู้
บอกที่หลังเหรอคะคุณแม
เนี่ย
่
พี่ผมไม่รู้
เขาบอกว่า ซื้อครบซื้ออาหารแมวครบ999รับอาหารแมวนี่เพอร์เฟคต้า
ไม่สร้างใหม่ไม่ไหวแล้ว
เอ็นฟรีรสไก่นี่แหละตัวนี้แหละ
ใช่
999หรอ
ตัวนี้รสไก่
ใช่999
เราเปิดไฟลงมาหน่อยไหมมันมืดปะ
999
ใช่ไหม
มูลค่า289หนึ่งถุงเลยบุ๋มยิ่งของแถมอ่ะ
โอ้
อ้ำช่วยพี่
my god
สุดยอดอ่ะ แต่ถ้าซื้ออาหารสุนัขครบ999รับฟรีเป็นอาหารสุนัขเพอร์เฟคต้าคือตัวนี้ รสไก่เหมือนกัน
แล้วฉันแยกบินไปละ สั่งใหม่จบ
มูลค่า 255จำนวน1 ถุงคุณได้อย่างนี้ไปอย่างละถุงเลย
เชิด สั่งใหม่
บ้านใครไม่เลี้ยงอย่างน้อยเอาไปบริจาคก็ยังดี
แต่ถ้าสมมติว่าซื้ออาหารแมวครบ499รับฟรีอาหารแมว Cat Enjoy Multi Function นะคะสูตรแมวเลี้ยงในบ้านก็คือจะเป็นตัว Multi Function นะคะสูตรแมวเลี้ยงในบ้านต้องการขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะแต่ว่าเขาจะเป็นตัว
แมวเลี้ยงในบ้านเหรอจ๊ะ
ใช่สูตรแมวเลี้ยงในบ้านเป็น
อ๋อ indoor
ใช่ที่เป็น Multi Function นะคะ
นี่เหรอ
ใช่ ตัวเนี้ยค่ะ400 กรัมใช่เขาให้อันนี้ไปเลยนะ
เอานี่เลยเหรอให้ไซส์นี้เหรอ
ใช่
ไหนไหนอันไหนบ้างนะพี่ปูอันนี้จากอะไร
นี่
อันนี้ของแถมถ้าคุณซื้ออาหารแมวครบ499จะได้ตัวนี้
อ๋อแต่ถ้าซื้อนี่จะได้ไซส์นี้เลย
ใช่ คือมันไล่ลำดับ
วายพี่บู
ขออีกทีพี่ปู
พี่บู
คุณลูกค้าฟังไม่ทันแล้วค่ะ
เอาใหม่นะฟังใหม่นะหนูอธิบายได้
อ่ะ
เอาใหม่ 299ถ้าคุณได้299คุณจะได้ขนม ถ้าคุณซื้อ299ไม่ว่าจะเป็นอาหาร
ฉันซื้อเกินต่อ
แม ว299 หรือหมา299จะได้เป็นอาหารของแมวกับหมาต้องชนิดด้วยนะแบ่งชนิดด้วยนะ
ถ้าซื้อ
เดี๋ยวตอนนี้เราคุยเรื่องแมวก่อนนะเดี๋ยว
คิว
แมว
มา
ดีมากของแถมจึ้งมากแล้วแถมมันเกรดพรีเมียมด้วย
ใช่
เอาใหม่อ่ะเริ่มอ่ะซ้อมเป็นลูกค้าเข้ามาคุณลูกค้าเชิญค่ะเชิญเข้าร้าน
เอา สอง คุณลูกค้าเชิญนะคะ
อ่ะฟังค่ะฟังค่ะ
ถ้าวันนี้คุณซื้อครบ299 บาทนะคะเราจะแถมขนมแมวให้คุณนะคะ1ถุงด้วยกันนะคะ
40
มูลค่า40 บาทค่ะแต่ถ้าคุณซื้อครบ499นะคะเราจะแถมนี้ค่ะ
นี้เลย
สูตรเลี้ยงในบ้านแล้วก็ทำหมันนะคะ400
เฮ้ย
กรัมนะคะ
ไอ้แก้วมีสิทธิ์เป็นอะไรนะเนี่ยตรงหูเนี้ย
มูลค่า 79บาท
มูลค่า79 บาทแต่ถ้าคุณซื้อ999นะคะคุณจะได้สูตรพรีเมียมไซ
ได้อันนี้
เพอร์เฟกต้า
นี้ค่ะ
ใช่
Perfecta ค่ะ
พรีเมียม
ไปเลย
289 บาทไปเลย
289 บาทไปเลย
พี่บุ๋มซื้อเป็นแสน
การค้าถ้าสมมติว่า
ที่สุด
จะบอกว่าถ้า999ลบ
เสียเป็นแสน
เสียเป็นแสนที่ร้านยังไม่ได้ของเธอ
น้องการ ถ้า 999ลบตัวนี้
จริง ถ้าไม่ใช่ปีใหม่
289 เหลือแค่600 กว่าบาทเองค่ะ
จริงพี่บุ๋มไม่เคยได้ของแถม
ใช่แล้ววันนี้
คิดดูถ้าคิดง่ายๆ 999ลบ
อ้าวคุณลูกค้าโทษนะเมื่อกี้คุยกับเพื่อนอยู่ฟังไม่ทัน พี่จุ๋มหาใบบินป๊อปอะต้องให้เขานะเพราะเขาขอกับภาษี บินป๊อปมาดอะ ขอใบ